นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
เอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
One 5 PE-UI พร้อมเปิดเสนอขาย 11-28 พฤศจิกายนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันพฤหัสบดี 28 พฤศจิกายน 2567 นะครับ อยู่กับเราสองคนผมตัวสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
วันนี้ต้องจับตาทิศทางการลงทุนกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อ PCE สหรัฐออกมาเนี่ยสูงกว่าที่ตลาดคาดนะคะก็เลยทำให้กังวลว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยน้อยกว่าที่คาดไหมทำให้ตลาดหุ้นก็ย่อลงในฝั่งสหรัฐแล้วก็รอบโลกเลยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วฝั่งสหรัฐเองก็จะปิด Thanksgiving ด้วยวันครึ่งก็คือพฤหัส แล้วก็วันศุกร์เปิดการซื้อขายเพียงครึ่งวันเนี่ยนะฮะ ตอนนี้นักลงทุนอยู่ในโหมดของระมัดระวังการลงทุนหลังจากทราบข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของทรัมป์ที่ขู่เรื่องของการเก็บภาษี แต่จะมีผลกับบ้านเราวันนี้ยังไงบ้าง อาจจะต้องกลับมาโฟกัสในประเทศหรือเปล่า เพราะว่ารอผลการประชุมครม.อยู่ด้วยที่จะอนุมัติเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าของขวัญปีใหม่นะ
ค่ะ
วันนี้แลกเปลี่ยนการผ่านทาง Facebook Live ของสำนักข่าวไทยครับ เราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club ครับ
แต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอันนี้ก็ต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องทางภาคใต้ด้วยนะคะเพราะว่าหลายจังหวัดค่ะ6จังหวัดที่เจอฝนถล่มแล้วก็น้ำท่วมหนักในรอบ36ปีอย่างที่ยะลานะคะอันนี้เป็นห่วงแล้วทางนายกรัฐมนตรีเองก็กำชับค่ะให้ทุกฝ่ายเร่งให้การช่วยเหลือนะคะอย่างปีนี้เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้บ้านเราคือภาคเหนือที่เจอสถานการณ์น้ำท่วมหนักไปแล้วก็เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจประมาณ
ครับ ครับ ครับ
3-5 หมื่นล้าน
ครับ
มาตอนนี้ภาคใต้อีกด้วย
ใช่นะครับ ฝนตกหนักจริงๆนะ บางจุดบางพื้นที่เนี่ยมากกว่า 300 มิลลิเมตร ทะลุไป 500 มิลลิเมตร ก็มีในรอบ 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนที่ต้องทั้งส่งกำลังใจแล้วก็เยียวยาฟื้นฟูในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
แต่ในภาพของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันหน่อยครับ ย่อลงไป 7.85 จุดมูลค่าการซื้อขาย 36,600 ล้าน ต่างชาติชะลอการขายนะครับ คือขายสุทธิไม่ถึง 90 ล้านด้วยกันแล้วก็ program trading ด้วยเนี่ยนะฮะ ถ้าดูภาพกันรายกลุ่มจะสะท้อนได้ชัด นักวิเคราะห์ระบุว่าหุ้นไทยส่วนหนึ่ง ลงมาจากกังวลประเด็นทางการเมืองครับ การชุมนุมคัดค้าน การเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา แล้วก็มีการอนุมัติเสนอชื่อประธานบอร์ดแบงก์ชาติในการประชุมครม.ที่เชียงใหม่ วันพรุ่งนี้ที่คาดว่าจะเป็นคุณกิติรัตน์ณระนองนะฮะ
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะเรื่องของคดีฉ้อโกง หลอกลงทุนของหมอบุญคุณผู้ชมเราสรุปมูลค่าการซื้อขาย 5 อันดับให้เห็นหน้าจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ 5 อันดับมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ BDMS BH CPO นะคะ InTouch แล้วก็ GULF นั่นเองนะคะ ส่วนการติดตามความคืบหน้าค่ะในประเด็นสำคัญนะคะคดีฉ้อโกงหลอกลงทุนของหมอบุญวนาสินผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลธนบุรีว่ามีประเด็นที่ว่ามีการนำใบหุ้นปลอมของบมจ.ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปหรือว่า THG นำมาใช้เป็นหลักประกันเรื่องนี้นะคะทางคุณรองรักพนาปวุฒิกุลรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในฐานะโฆษกตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้บอกว่าตลาดหลักทรัพย์เร่งตรวจสอบในทุกด้านชี้แจงนะคะว่ายังไม่พบใบหุ้นปลอมที่ยื่นมายังบริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดหรือ TSD มีเพียงกรณีที่เอกสารไม่ครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่ TSD กำหนดเท่านั้นแล้วบอกด้วยว่า TSD มีกระบวนการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงใบหุ้นและการยืนยันเจ้าของหลักทรัพย์นะคะทุกอย่างก็ทำไปตามขั้นตอนค่ะจากการตรวจสอบข้อมูล TSD พบว่าในช่วงที่ผ่านมามีบุคคลที่ผู้รับจำนำหุ้น THG มายื่นขอแจ้งจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงชื่อในใบหุ้นกับนายทะเบียนหรือ TSD แล้วจำนวนหลายสิบรายคิดเป็นจำนวนหุ้นรวมเกิน1ล้านขึ้นไปนะคะก็คือมากกว่าล้านหุ้นแล้วรายชื่อผู้ถือหุ้น THG ที่นำใบหุ้นไปจำนำหลายรายเนี่ยก็มีรายชื่อผู้ถือหุ้นที่อยู่ใน 10 อันดับแรกด้วยนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของตลาดทุนแต่กระบวนการของตลาดหลักทรัพย์มุ่งมั่นที่จะดำเนินการกับผู้กระทำผิดอย่างเข้มข้นสร้าง trust and confidence แล้วก็ฝากผู้ลงทุนนะคะที่เป็นคนรับจำนำหุ้นที่เป็นหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ว่ากระบวนการรับจำนำที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องติดต่อที่ TSD เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะช่วยตรวจสอบว่านี่เป็นใบหุ้นจริงหรือไม่แล้วก็ถือเป็นขั้นตอนกระบวนการจำนำที่ถูกต้องสำหรับการที่มีใบหุ้นนะแต่ถ้าไม่มีใบหุ้นแบบไร้ใบหลักทรัพย์เนี่ยนะคะ scripless ก็การจำนำนั้นต้องบันทึกในระบบด้วยการติดต่อกับโบรกเกอร์อันนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่างมีใบหุ้นกับไม่มีใบหุ้นนะคะไปฟังคำชี้แจงกันหน่อยค่ะ
ถ้าอยากจะมั่นใจว่ากระบวนการที่เรามีการรับจำนำหุ้นโดยเฉพาะคนที่ฝั่งเป็นเจ้าหนี้มีการให้กู้ยืมเงินนะครับและอยากจะมั่นใจว่าหุ้นที่ตัวเองมีเป็นหลักประกันนั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่ถูกต้องไหมใบหุ้นเป็นใบหุ้นจริงหรือเปล่า อยากขอให้มาติดต่อที่นายทะเบียนหรือ เคาน์เตอร์เซอร์วิสของ TSD นะครับเพราะเราจะตรวจสอบว่าใบหุ้นนั้นเป็นใบหุ้นจริงใบหุ้นปลอม
นี่เป็นการชี้แจงแล้วก็ยืนยันสร้างความมั่นใจนะคะในกระบวนการที่ถูกต้องให้กับผู้ลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนช่วงนี้เราจะพาไปดูความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นรอบโลกหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อ PC ของสหรัฐออกมาตลาดตอบรับยังไงบ้างติดตามใน Market Update ค่ะ
คุณผู้ชมครับใน Market Update เช็คฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐกันเลยนะครับก่อนที่ฝั่งของสหรัฐจะหยุด Thanksgiving เนี่ยนะฮะวันกับอีกครึ่งหนึ่งของวันศุกร์เนี่ยนะครับภาพรวมของตัวเลขเมื่อวานนี้ดาวโจนส์เองครับปรับย่อลงไป 138.25 จุด S&P 500 ย่อลงไป 22.89 จุด แล้วก็ NASDAQ ลงไป 115.10 จุดนะครับเป็นการปรับตัวย่อลงมาโดยเฉพาะในฝั่งของ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เนี่ยนะครับเพราะว่านักลงทุนกังวลว่าเฟดจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของทางฝั่งสหรัฐนะครับรวมถึงการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงเพิ่มขึ้น 2.3% ในเดือนตุลาคมก็สะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อสหรัฐยังคงสูงกว่าที่เฟดคาดการณ์นะครับทางสมาคมนายหน้าอสังหาของสหรัฐเปิดเผยดัชนีทำการทำสัญญาขายบ้านเพิ่มขึ้น 2% ในเดือนตุลาคมซึ่งสูงสุดในรอบ 7 เดือนครับ ส่วนฝั่งของยุโรปกันบ้างครับฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนขยับขึ้นได้นะครับแต่ว่าอีก 2 ตลาดโดยเฉพาะเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับปรับตัวย่อลงไปฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนบวกขึ้นมา 16.14 จุดดัชเยอรมนีลงไป 34.23 จุด CAC 40 ฝรั่งเศสลงไป 51.48 จุดนะครับนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มของฝั่งสหรัฐครับที่เตรียมเก็บภาษีนำเข้าตอนนี้เป็นโหมดชะลอการลงทุนนะครับเพราะว่าในฝั่งของสหรัฐเองสัญญาณล่าสุดที่ออกมาจากทางโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนวิตกกังวลว่าจะกระทบกับตลาดยุโรปโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มรถยนต์ของยุโรปครับขณะที่ตลาดหุ้นฝรั่งเศสร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 3 เดือนเพราะว่ากังวลความสามารถของรัฐบาลในการผลักดันงบประมาณขณะที่พันธบัตรของฝรั่งเศสก็มีต้นทุนดอกเบี้ยกู้ยืมระยะยาวเพิ่มสูงขึ้นนับตั้งแต่ปี 2555 ครับ น้ำมันกันบ้างครับน้ำมัน WTI เป็นการปรับย่อลงไป 5 เซนต์เท่านั้นเองครับส่วน Brent เพิ่มขึ้นมาเพียง 2 เซนต์ฝั่งดูไบย่อลงไป 30 เซนต์นะครับภาพรวมปิดปรับตัวลงครับสำหรับ WTI หลังจากที่สหรัฐรายงานสต็อกน้ำมันเบนซินสูงกว่าที่คาดไว้พุ่งขึ้น 3.3 ล้านบาร์เรลนะครับมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มเพียง 46,000 บาร์เรลเท่านั้นเองครับตลาดยังคงถูกกดดันจากความกังวลว่าเฟดอาจจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้านะครับหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อออกมาอยู่สูงครับขณะเดียวกัน OPEC Plus กำลังหารือเลื่อนแผนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันโดยกลุ่ม OPEC Plus จะตัดสินใจเรื่องนี้ในการประชุม 1 ธันวาคมนี้ครับ ราคายางพารากันบ้างครับราคาอ้างอิงยางพารา FOB ยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะครับอยู่ที่ 99 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมบวกขึ้นมา บาทบวกขึ้นมา 1.19% นะครับอยู่ที่ 83 บาท 86 สตางค์ต่อกิโลกรัมภาพรวมขยับปรับขึ้นมาเกือบบาทหนึ่งต่อกิโลกรัมนะฮะสำหรับราคายางพารา FOB ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ส่วนราคาทองคำกันบ้างครับโคเม็กซ์ตลาดโลกเพิ่มขึ้นมา 18 เหรียญ 60 เซนต์ต่อออนซ์ด้วยกันครับขยับปรับตัวขึ้นแรงหนุนจากการอ่อนค่าของฝั่งดอลลาร์สหรัฐนะครับถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะอยู่ระดับสูงก็ตามก็คาดว่าเฟดนั้นน่าจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็เลยส่งผลกระทบมายังตลาดทองคำประกอบกับตลาดทองคำนิวยอร์กก็จะปิดทำการวันนี้ครับเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้าหรือว่าวัน Thanksgiving ครับ ส่วนราคาทองในบ้านเราเมื่อวานนี้ครับผันผวนครับปรับเพิ่มขึ้นลงถึง 16 ครั้ง เมื่อวานนี้ท้ายที่สุดเพิ่มขึ้นมา 150 บาทต่อบาททองคำแต่ว่าเช้าวันนี้ย่อลงไปถึง 400 บาทต่อบาททองคำครับทองคำแท่งขายอยู่ที่บาทละ 42,950 บาทส่วนทองรูปพรรณ 43,450 บาทต่อบาททองคำครับ ขยับไปดูค่าเงินบาทกันบ้างครับถ้าเทียบกับวันก่อนหน้าแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับก็แทบไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับเปิดมาเช้านี้ 32 บาท 52 สตางค์นะครับมีบางจังหวะที่แข็งค่าหลุดโซนแนวรับ 34 บาท 50 สตางค์นะครับหลังจากรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐส่วนใหญ่ที่ออกมาดีกว่าที่คาดครับทางกรุงไทย Global Markets ให้กรอบการเคลื่อนไหว 34 บาท 40 ถึง 34 บาท 65 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับจากค่าเงินบาทครับขยับมาดูกันที่หุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างครับนิกเกอิบวกขึ้นมา 160.16 จุดบวกขึ้นมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.42% ดัชนีอยู่ที่ 38,295 จุดด้วยกันสำหรับนิกเกอิเช้าวันนี้นะครับส่วน sentiment ในเอเชียเช้าวันนี้นะครับบางตลาดบวกได้แต่ก็มีเซี่ยงไฮ้กับฮั่งเส็งที่ขยับปรับย่อลงไปครับปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันครับฝั่งของปัจจัยบวกครับยอดจองซื้อพันธบัตรยั่งยืนที่ทะลุ 55,000 ล้านเกินเป้า 2.76 เท่านะครับแล้วก็จับตาครม.สัญจรที่เชียงใหม่ดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงของขวัญปีใหม่แล้วก็พลังงานที่เคาะลดค่าไฟงวดหน้ามกราคมถึงเมษายนเหลือ 4.15 บาทต่อหน่วยครับปัจจัยลบครับดาวโจนส์แล้วก็ยุโรปที่ปรับตัวลงนะครับแล้วก็เฟดส่งสัญญาณเรื่องของการลดดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ดัชนี PMI เดือนตุลาคมที่หดตัวต่อเนื่องนี่คือภาพที่เปรียบเทียบปัจจัยบวกปัจจัยลบให้คุณผู้ชมติดตามเดี๋ยวต้องรอดูว่าวันนี้บ้านเราจะเป็นยังไงด้วยครับ
มาดูกันที่การบินไทยนะคะที่เตรียมจะเข้ากลับมาซื้อขายวางแผนไว้ว่าจะเข้าตลาดอีกครั้งเนี่ยนะคะในไตรมาส 2 ปี 68 ค่ะโดยทางการบินไทยแถลงเปิดจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนสำหรับผู้ถือหุ้นเดิมก่อนปรับโครงสร้างในวันที่ 6-12 ธันวาคมนี้มูลค่าไม่เกิน 44,004.7 ล้านบาทราคาเสนอขาย 4 บาท 48 สตางค์ต่อหุ้นจากนั้นยื่นศาลล้มละลายกลางเปลี่ยนแปลงทุนชำระแล้วภายในเดือนธันวาคมโดยเป้าหมายคือไตรมาส 2 ปีหน้าจะยกเลิกแผนฟื้นฟูและกลับเข้าซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทางคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการบอกว่าการนัดประชุมเจ้าหนี้วันพรุ่งนี้มี 3 วาระพิจารณาทั้งลดพาเพื่อล้างขาดทุนสะสมการขอจ่ายเงินปันผลและเพิ่มผู้บริหารแผนอีก 2 คนที่ภาครัฐเสนอมานั่นคือนายปัญญาชูพานิชผู้อำนวยการสนข.นะคะแล้วก็นายพลจักรนิ่มวัฒนารองผู้อำนวยการสคร.ค่ะซึ่งถ้าหากโหวตผ่านวาระที่ 3 ก็เชื่อว่าการทำงานจะยุ่งยากขึ้นซึ่งอีกไม่นานก็จะเข้าสู่ช่วงตั้งบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ภายหลังการบินไทยออกจากแผนฟื้นฟูซึ่งจากสัดส่วนภาครัฐถือหุ้นรวมประมาณ 44% ก็จะสามารถส่งตัวแทนมาเป็นบอร์ดได้ตามสัดส่วนดังนั้นผู้ถือหุ้นทั้งหมดต้องช่วยกันพิจารณาเพื่อประโยชน์สูงสุดแต่ถ้ารัฐมีอำนาจควบคุมมากแม้ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจก็คงทำงานยากนะคะ
ส่วนภาพรวมวันนี้ทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ คุยกับทางคุณกวีชูกิจเกษมครับ Head of Research and Content บล.พายนะครับ สวัสดีครับพี่วีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ทิศทางแนวโน้มการลงทุนตลาดหุ้นไทยช่วงปลายปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ อยากให้ประเมินยาวๆจนถึงสิ้นปีนี้หน่อยครับ รวมถึงของขวัญปีใหม่ต่างๆ
โอ้
มาตรการเศรษฐกิจที่เตรียมที่จะออกมาจากครม.สัญจรด้วยครับพี่วีครับ
อ่า ครับผม แหมพอพูดซะว่าให้ลงทุนให้มองการยาวๆจนถึงสิ้นปี ยาวจังเลยเดือนเดียวเอง
ครับ
ก็ตลาดหุ้นลงมาที่แนวรับ 1,430 จุดนะครับ
ครับ
ก็เป็นไปตามที่คาดหลักๆเลยเนี่ยเกิดขึ้นจาก ความคาดหวังเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาที่อาจจะลดลงมาไม่ได้เยอะใช่ไหมครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ไปหนุนให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น แล้วก็หลักๆเลยคือทำให้เงินใน emerging market รวมถึงค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลง แล้วก็เข้าใกล้สู่เดือนธันวาคมด้วยนะครับ ก็ยิ่งเร่งให้กระแสเงินเนี่ยไหลออกนะครับ เพราะว่าดอลลาร์อ่อนด้วยดอลลาร์แข็งด้วย แล้วก็ใกล้สิ้นปีด้วย เงินก็เลยไหลออกไป ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ที่เกิดขึ้นทุกปีก็เลยคิดว่ามันก็การปรับตัวลดลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นนัยยะถึงแม้ว่าจะมีข่าว บวกข่าวลบอะไรเข้ามาเนี่ยแต่มันก็เป็น seasonal ของมัน แต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยผมว่า แรงขายของนักลงทุนต่างประเทศในตลาดหุ้น emerging market รวมถึงตลาดหุ้นไทยน่าจะลดลง เพราะว่าเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวของเขาละนะครับ Fund Manager ของ
ค่ะ
ก็จะหยุดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะทำอะไรหรือจะ take profit อะไรเนี่ยเขาก็จะทำให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายน
ครับ
แล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจากที่แข็งๆอยู่เนี่ยก็เริ่มอ่อนค่าลงมาละนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้สูงกว่าที่คิด
ครับ
แล้วก็เรื่องของนโยบายการขึ้นภาษีของทรัมป์ก็ไม่ได้แรงอย่างที่คาด
อืม
ก็เลยทำให้มีความคาดหวังในเรื่องการลดดอกเบี้ยมากขึ้น ค่าเงินดอลลาร์ก็เริ่มอ่อนค่าลงมา ค่าเงินใน emerging market ผมว่าเดือนธันวาเนี่ยจะเริ่มกลับมาแข็งค่า เพราะว่าเข้าสู่ฤดูกาลการส่งออก การท่องเที่ยว
ครับ
ในฝั่งนี้นะครับฝั่งเอเชีย แล้วก็รวมถึงประเทศไทย ถ้าดึงให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นได้ ผมเชื่อว่าต่างประเทศก็คงหยุดขาย
อืม
แล้วก็จะเป็นหน้าที่ของสถาบันแล้วล่ะครับ ที่ช่วงนี้ขายอยู่ก็น่าจะกลับมาซื้อโดยเฉพาะจากกองทุนวายุภักษ์ดังนั้นผมเชื่อว่า
ครับ
1430 บวกลบตรงนี้แหละเป็นแนวรับที่ดีที่เราเคยคุยกันนะครับมาน่าจะเป็นแนวรับที่ดี
อืม
แล้วก็น่าจะขึ้นไปได้แถว 1480 ถึง 1,500 จุดได้อยู่ยังมีโอกาสนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนภาพรวมนั้น
ค่ะ
คิดว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไตรมาส 4 ของประเทศไทยน่าจะดีขึ้น รวมถึงกำไรไตรมาส 4 ด้วย ซึ่งจะประกาศต้นปีหน้า แล้วก็มี XD การปันผลในช่วงต้นปีที่ยังสนับสนุนหุ้นไทยอยู่ มีโอกาสที่จะเห็นถึง 1,500 ได้บวกลบ 1,480 บวกลบดีกว่าได้ในภายในต้นปีหน้านะครับ
ค่ะ
ครับ
เชื่อว่าตลาดหุ้นยังมีอานิสงส์เชิงบวกในแง่ของกระแสเงินและก็ตัวเลขเศรษฐกิจของไทยอยู่ครับ
โอ้โฮ
ครับ
ค่ะโอ้ฟังแล้วยังดูมีโอกาสนะยังมีอีกหลายปัจจัยที่จะหนุนมาในช่วงท้ายส่งท้ายปีแบบนี้ดังนั้นพี่วีมีคำแนะนำยังไงสำหรับนักลงทุนบ้างคะกลยุทธ์ปรับพอร์ตช่วงนี้อย่างนี้สะสมต่อดีไหมหรือว่าเล่นเป็นรอบๆสั้นๆดี
รวมถึงขอหุ้นแนะนำด้วยครับ
อืม
ตอนนี้ผมว่าเล่นเป็นรอบดีกว่านะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยปีหน้าเราจะต้องเผชิญดีกว่านะครับกับเรื่องท้าทายอยู่เยอะนะครับเช่นนโยบายของทรัมป์
ครับ ครับ
เรื่องของภาวะเศรษฐกิจประเทศแล้วก็เรื่องการเมืองในประเทศด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นไปได้ไม่เยอะแล้ว 1,500 เนี่ยมันก็ PE 15 เท่าละ
ฮะ
ก็ไม่ได้ถือว่าถูกสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับดังนั้นเนี่ยเล่นรอบนี้ก็คือเล่นรอบที่เราคุยกันเมื่อด้วยเหตุผลเมื่อสักครู่นะครับ
อืม ค่ะ
กลุ่มพลังงานไม่น่าสนใจเพราะว่าในขณะจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวถ้ารัสเซียกับยูเครนสงบศึกกันได้ในช่วงเดือนมกราคมราคาน้ำมันอาจจะลงได้นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มพลังงานคราวนี้หุ้นกลุ่มที่จะมาทดแทนได้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารที่ valuation ถูกผลประกอบการประกาศก่อนแล้วก็จะเริ่มมีการประกาศจ่ายปันผลนะครับแบงก์ขนาดใหญ่ๆอย่างเช่น K-Bank SCB KTB นะครับก็น่าจะเป็นตัวนำตลาดได้หรือหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับที่ยังคงค่อนข้าง laggard อยู่อย่างเช่น CPALL CPN หรือว่า AOT กลุ่มพวกนี้ยังเป็นกลุ่มที่แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม defensive เชื่อว่าเงินจะไหลเข้ามาในกลุ่ม defensive นะครับก็จะเป็น BDMS หุ้นโรงพยาบาลนะครับหรือว่า PR9 หรือว่า BCH ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจในการที่จะเก็งกำไรกันในช่วงนี้จนถึงสิ้นปีหรือต้นปีหน้าครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับพี่วีขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับให้ไว้หลายตัวนะครับกลุ่มท่องเที่ยวมี CPALL CPN AOT นะครับถ้าเป็น
ค่ะ
Defensive ก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลอย่าง BDMS
อืม
BCH พระราม 9 ธนาคารมีตัวใหญ่ๆ KBank SCB แล้วก็ KTB นะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะมากันที่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ
ครับ
OR ค่ะ
ครับ
ที่ได้ร่วมกับธนาคารกสิกรไทยพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีการเติมน้ำมันแบบไร้สัมผัสสำหรับลูกค้านิติบุคคลผ่านระบบ Fuel and Go Plus ยกระดับประสบการณ์การเติมน้ำมันให้กับกลุ่มลูกค้าที่เคยใช้บัตร PTT Station Fleet Card ให้ได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยในการใช้บริการมากยิ่งขึ้นค่ะสอดคล้องกับเทรนด์การชำระเงินแบบไร้สัมผัสไม่ต้องพกบัตรใช้บริการได้ที่ PTT Station ทั่วประเทศและเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยระบบอ่านทะเบียนรถหรือ LPR License Plate Recognition ที่ช่วยลดปัญหาการเติมน้ำมันไม่ตรงทะเบียนหรือเติมน้ำมันไม่ตรงกับชนิดที่ต้องการค่ะมีระบบตรวจสอบข้อมูลเติมน้ำมันแบบ Real Time ผ่านระบบเว็บพอร์ทัลเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยควบคุมการเติมน้ำมันของรถองค์กรด้วยการเติมที่สะดวกรวดเร็วสมัครใช้งานได้แล้ววันนี้นะคะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ orweb.pttor.com/th/product/commercial/fuel and go plus ค่ะหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อ KBIZ Contact Center โทร 02-888-8822 หรือ 1365 Contact Center ก็ได้ค่ะ
ครับ ก็เป็นตัวช่วยให้กับผู้ประกอบการบริษัทหรือว่าองค์กรต่างๆในการควบคุมด้วยเนี่ยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าคุยกันเรื่องของธุรกิจเครื่องปรุงรสกันหน่อยครับทิศทางแนวโน้มในบ้านเราแล้วก็ในต่างประเทศเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับ คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกในธุรกิจเครื่องปรุงรสนะครับภายใต้โครงการรายงานการวิเคราะห์อุตสาหกรรมแยกตามรายธุรกิจนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรเพื่อส่งเสริมให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลทำความเข้าใจข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจลงทุนนะครับเรื่องนี้คุยกับทางคุณอังคณาสิทธิการนักวิเคราะห์ศูนย์วิจัยธนาคารกรุงไทยครับสวัสดีครับคุณอังคณาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับทิศทางเรื่องของธุรกิจเครื่องปรุงรสของไทยปีนี้ปีหน้าทิศทางเป็นยังไงครับเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับธุรกิจนี้เท่าไหร่แต่ถือเป็นธุรกิจที่น่าสนใจเลยทีเดียวเหมาะกับบ้านเราด้วยในฐานะครัวของโลกด้วยเนี่ยนะครับคุณอังคณาประเมินเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อืม
เรามองว่านะคะปีนี้ค่ะเรามองว่ารายได้ของเครื่องปรุงรสนะคะจะขยายตัว 10.8% แล้วก็ปีหน้าจะขยายตัว
ครับ
8.1% นะคะโดยถ้าเกิดแบ่งเป็นตลาดหลักๆก็คือจะเป็นตลาดในประเทศอะค่ะเราคาดว่าจะขยายตัว
ครับ
7.5 ในปีนี้นะคะแล้วก็ ปีหน้าค่ะจะขยายตัว 9% นะคะโดยสาเหตุหลักก็คือมาจากที่รัฐบาลนะคะก็คือต้องบอกว่ารายได้หลักก็มาจากตัว
อืม
ร้านอาหารนะคะแล้วก็โรงแรมนะคะซึ่งได้แรง support มาจากตัวจำนวนนักท่องเที่ยวที่รัฐบาลพยายามมีแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวอะค่ะจะส่งผลทำให้ความต้องการใช้เครื่องปรุงรสของตัวร้านอาหารและโรงแรมขยายตัวนะคะส่วนตลาดส่งออกอะค่ะในปี
อืม
นี้ค่ะเรามองว่าจะขยายตัว 15% แล้วก็ปีหน้าจะขยายตัว 7% นะคะโดยหลักก็คือมาจากตลาดคู่ค้าเราอะค่ะอย่างเช่นตัวอาเซียน EU แล้วก็สหรัฐอะค่ะมีแนวโน้มที่จะขยายตัวค่ะก็คือสาเหตุหลักก็คือมาจากตัวการที่รัฐบาลอะค่ะมีโปรเจกต์ที่จะหนุนกระตุ้นแบบครัวไทยสู่ครัวโลกแล้วก็ตัวซอฟต์พาวเวอร์ของอาหารไทยอะค่ะจะทำให้ การขยายตัวดีขึ้นโดยเฉพาะในตลาดหลักที่เห็นชัดๆก็คือตัว EU อะค่ะที่เราส่งออกไปประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
โอ้โฮตัวเลขการเติบโต
EU 30% นะฮะ
เห็นแล้วดูแล้วเป็นแนวโน้มที่ดีมากสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจเครื่องปรุงรสนะคะแต่ว่าถ้ามองภาพของการแข่งขันกันเองล่ะคะภายในธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากให้ฉายภาพให้เห็นสภาวะปัจจุบันกันหน่อยค่ะ
ก็ยังมีความเสี่ยงอะค่ะเนื่องจากธุรกิจเนี้ยค่ะก็คือการแข่งขันก็เนื่องมาจากตัว ธุรกิจหลักก็คือมันต้องมีคือราคาต้นทุนของตัวธุรกิจอะค่ะมันก็ยังสูงอยู่เพราะว่าเนื่องมาจากตัวราคาสิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบหลักมันก็คือพวก
ครับ
อืม
สินค้าเกษตรถูกไหมคะว่าแบบ
ค่ะ
สินค้าเกษตรอะค่ะมันตามสภาพอากาศอะค่ะก็คือช่วงนี้อากาศแปรปรวนอย่างเช่นต้นปีเราจะเห็นว่าอากาศร้อนมากถึงแบบมันทำให้เกิดภาวะหน้าแล้งนะคะมันทำให้วัตถุดิบหลักอะค่ะในการที่จะ
ครับ
ค่ะมีราคาที่สูงขึ้นอย่างเช่นที่เราเห็นชัดๆพวกแบบ ผักสดๆอย่างเช่นมะเขือเทศหรืออะไรที่ปรับตัวแพงขึ้นอะค่ะมันทำให้ตัวผู้ประกอบการต้องมีความเสี่ยงอะค่ะในการที่จัดหาวัตถุดิบที่นำมาใช้เพราะว่าวัตถุดิบมันก็เกือบ
อืม
50-60 วัตถุดิบหลักก็ประมาณ 50-60% แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
โอ้นี่ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องเหมือนกับบริหารจัดการดังนั้นถ้าเรามองว่านอกจากบริหารจัดการต้นทุนต่างๆเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้แล้วในแง่ของดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะเรื่องของ
ฮะ ครับ
ESG เนี่ยผู้ประกอบการควรจะต้องปรับตัวยังไงบ้างมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็คือปัจจุบันเราก็ผู้ประกอบการบางส่วนนะคะมีการปรับตัวแล้วอย่างเช่นตัวการเป็นตัว ผู้เป็นสินค้าที่มีการแบบเข้าถึงอย่างเช่นพวกเครื่องปรุงที่เป็นออร์แกนิกใช่ไหมคะที่ใช้แบบนะคะก็คือสามารถช่วยโลกได้เพราะว่าตัววัตถุดิบหลักที่ใช้มาเป็นออร์แกนิกก็จะช่วยลดการใช้ปุ๋ยหรืออะไรอะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับอย่างบ้านเราที่ส่งไปสัดส่วนยุโรปค่อนข้างเยอะถึง 30%เนี่ยนะฮะ
อืม
พวกกฎระเบียบอะไรต่างๆฝั่งของผู้ประกอบการก็ต้องปรับตัวด้วยถูกต้องไหมฮะคุณอังคณาฮะ
ใช่ค่ะก็คืออาจจะ ที่เราเห็นก็คือที่เขา concern จริงๆก็คือตัว packaging ถูกไหมคะว่ามัน
ค่ะ
อืม
ทำลายการร้อนอย่างเช่น packaging ที่มันเป็นซองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการปรับเป็นแบบแพ็คพลาสติกที่รักษาสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อื
ก็
ม
จะได้ช่วยได้ค่ะ
ครับก็ต้องปรับตัวกันนะท่ามกลางการแข่งขันครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณอังคณาครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอังคณาสิทธิการนะครับนักวิเคราะห์ศูนย์วิจัยธนาคารกรุงไทยนะครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่ DR ใหม่ที่จะเริ่มซื้อขายวันนี้นะครับ28 พฤศจิกายนครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรับจดทะเบียน DR TAIWAN19 ครับอ้างอิงกองทุนหยวนต้า P-Shares Taiwan Top 50 ETF ออกโดยบล.หยวนต้าเริ่มซื้อขาย 28 พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับ TAIWAN19 ครับเป็น ETF ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไต้หวันนะครับมีนโยบายในการสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของดัชนี FTSE TWSE Taiwan 50 Index นะฮะซึ่งเป็นดัชนีที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของบริษัทขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าและสภาพคล่องสูงในไต้หวันครับเพื่อเป็นทางเลือกในการกระจายการลงทุนเพิ่มโอกาสแก่ผู้ลงทุนไทยในการเข้าถึงการลงทุนในหลักทรัพย์ของไต้หวันได้สะดวกมากขึ้นครับ DR เป็นตราสารที่ผู้ลงทุนมีโอกาสได้รับสิทธิประโยชน์เสมือนการถือครองหลักทรัพย์ต่างประเทศเลยนะครับผู้ลงทุนสามารถซื้อขายผ่านบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ได้ด้วยเงินบาทครับท่านที่สนใจศึกษารายละเอียด DR TAIWAN19 สามารถดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกลต. www.sec.or.th นะครับหรือว่าบริษัทผู้ออกหลักทรัพย์ก็คือบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด dr.yuanta.co.th หรือว่าศึกษารายละเอียดผลิตภัณฑ์ DR เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.setinvestnow.com พร้อมเทรดกันวันนี้นะครับ 28 พฤศจิกายนครับ
ค่ะ เข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วมาไล่เรียงของขวัญปีใหม่ที่ทยอยออกมาจากภาครัฐกันหน่อยนะคะเริ่มจากทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะเมื่อวานนี้นะคะประชุมกับสมาคมสายการบินแห่งประเทศไทยแก้ไขปัญหาตั๋วเครื่องบินแพงช่วงเทศกาลอย่างปีใหม่แบบนี้นะคะก็ได้ข้อตกลงร่วมกันว่าจะมีตั๋วโดยสารราคาพิเศษ
ครับ
50,000 ที่นั่งในหลายเส้นทางเพื่อกระตุ้นการเดินทางกลับบ้านแล้วก็ท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 26 ธันวาคมถึง 5 มกราคมจะมีส่วนลด 30% แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องสำรองที่นั่งโดยตรงกับสายการบินระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคมเท่านั้นค่ะ ส่วนมอเตอร์เวย์นะคะบางใหญ่กาญจนบุรีอันนี้ก็วิ่งฟรีตลอดสาย 96 กิโลเมตร 8 วันรวดตั้งแต่ 26 ธันวาคมถึง 2 มกราคมและอีกหนึ่งข่าวดีนะคะค่าไฟฟ้าค่ะรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าจะปรับลดลงนะคะงวดหน้า 3 สตางค์ต่อหน่วยอยู่ที่4บาท15 สตางค์นะคะช่วง 4 เดือนแรกปี 68 นะคะก็ต้องตามดูต่ออีกว่าเดี๋ยวประชุมครม.สัญจรนะคะที่ภาครัฐจะไปพรุ่งนี้เนี่ยนะคะขึ้นเหนือไปจะมีของขวัญปีใหม่เพิ่มเติมหรือไม่ข่าวดีบอกไปแล้วแต่ว่าข่าวที่ไม่ค่อยดีสำหรับบางกลุ่มคนที่ทำงานนะคะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ก็มีเหมือนกันเพราะว่าประกาศลดคนอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่ายอดขายรถเนี่ยก็ตกลงด้วยติดตามกันต่อนะคะว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปที่จะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคะจะกระตุ้นกำลังซื้อได้มากแค่ไหนส่วนทางด้านของอุตสาหกรรมยอดผลิตรถยนต์นะคะที่ลดลงจากการชะลอตัวของตลาดในประเทศนั้นก็มาจากหลายปัจจัยค่ะสถาบันการเงินเองเข้มงวดมากขึ้นในการปล่อยสินเชื่อหนี้ครัวเรือนที่สูงกำลังซื้อผู้บริโภคอ่อนแอตลาดส่งออกก็ชะลอตัวด้วยทำให้ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือว่า
ครับ
MPI ตุลาคมนี้หดตัว 0.91% แล้วก็ 10 เดือนแรกปีนี้หดตัวเฉลี่ย 1.63% ด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่นายกรัฐมนตรีของเรานะคะได้ต้อนรับนักธุรกิจอเมริกันกว่า 40 บริษัทค่ะอยู่ในธุรกิจทั้งพลังงานเทคโนโลยีการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วก็มีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายการเงินมาพูดคุยกันด้วยนะคะเพื่อการลงทุนในไทยก็บอกเลยว่าไทยของเราพร้อมต้อนรับการลงทุนทุกมิติค่ะแล้วก็คุยกันเพื่อจะรับมือกับแผนนโยบายของทรัมป์ด้วยนะคะว่าจะมีอะไรกระทบมาถึงฝั่งเรากันบ้างและเตรียมยกระดับให้ไทยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกในภูมิภาครวมถึงวางแผนให้สินค้าเกษตรของเราสร้างมูลค่าเพิ่มส่งออกไปยังต่างประเทศได้มากขึ้นด้วยนะคะ
หมดเวลาของนาทีลงทุนนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมข่าวทุกคนลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ